อ่ะเริ่มที่ชั้นสี่อีกแล้ว ทำไมบางรอบมันเริ่มชั้นสี่บางรอบมันเริ่มชั้นห้า
びっくりしたのだわ。
อะไรนะเมื่อกี้ก่อนนะพูดอะไรนะ
ทำไมบางรอบมันเริ่มชั้นสี่ทำไมบางรอบมันเริ่มชั้นห้า
何スライムフィールドのよろしくお願いするのだわ。
มันเริ่มสีตลอดนะ
อ๋อเหรอ
深呼吸して
ใช่
幕開けね。
ไอห้องนั้นมัน
私は補佐に徹します。対応に当たります。
ไม่มีมอนแพ้น้ำแข็งอะ
นะ เนี่ยอันไหนอวดอลิสเนี่ยที่อันนี้อลิสเอ็มอะไรขัดอะไรฮะ
ใครนะบอกออกเลยแล้วก็ออกให้เลย
M2มีประจำตัวปะมีนี่ใช่ไหม
มี
อืม
อืม แพทนี้หมดเยอะใช่ปะ
อืม
โอ้
ちょっとしたサプライズ。裾が汚れます。
ฮะกองเมื่อกี้หมดแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ห้องสี่เนาะ
雑味をはい。ごめんあそばせ。10月のように。華麗なるシンメト
นี่แน่
อืม
リー。いちいち相手してられないのだわ。
ชอบเสียงนำมันเลงอะกิ้งกิ้งกิ้ง
หมดแล้ว <laughs>
อืม ของ perfect ยังอะ
perfect แล้ว ไม่งั้นคงไม่น่าเอามาเล่นบ่อยอ่ะเพราะว่า หกตัวเนี่ยคือดันสุดแล้ว
อืม มูลค่าของน้องกับโซเยอร์อันไหนเยอะกว่ากัน
ตอนนี้เหรออาริสเยอะสุดอ่ะ
มูลค่าของกันเหรอ
อืม ไม่น่าเท่ายังไงโซเยอร์ปั้นนี่น่าหนักกว่า
破竹の追撃します。
แต่ถ้ามูลค่าลงทุนอลิน่าจะเยอะกว่า
この機を逃さん。
ใช่
耐えてみせる。時間の無駄です。攻撃続行。用心します。
เอ๊ะ
เอ๊ะ
共に奇跡を奏で。
จะสลับเอาไว้นี่ออกมาไม่ออกให้แอตตาเมื่อกี้
雪の雫。
อืม
刀はもう鞘で、あ、直、斬。
จบสวยซะด้วย
ก้น
ไอตาไกลๆนั่น
อ๋อไม่ต้องสลับเลยดูดิ
อืม ลุย
รอบนี้ชั้นสุดท้ายห้องสุดท้ายเป็นตัวเร็วอะ นี่ไงนี่ไง
มิดเอสมีแปลงร่างแล้ว
ฮะ
มิดเอสมีแปลงร่างแล้ว นั่นน่ะ
อ๋อ <laughs> ลอยแปลงร่างคือลอยการลอยขึ้น
ケツですね。連続得点なのだ。華麗なるシンメトリー。いちいち相手してられないのだ。
แต่คือมันยังเกิดไม่เสร็จเลยมันจะตายแล้วนะ
一点集中。ごめんあそばせ。
ตายไปแล้วตัว
อ๋อ
เว้ย
เย่ <laughs> ตายแบบไม่นี่ไวเกินอะลิ
ชิบชับชิบชับจ้ะ
耐えてみせろ。
แล้วมิยาบิของ perfect ยังนี่
ไปกันแล้ว อ๋อกดผิด
มีตัวไหนของทำส่งๆไหม
อ่า ต้องไล่เปิดดูอะเพราะบางตัวคือไม่มันไม่สักทีอะ perfect
เสร็จเป็นต้น
ใครนะ
เสร็จ
<laughs> ไม่นับแรงเอยังไม่ค่อยได้ปั้นเลยแรงเอนะ
อ๋อโอเค
攻撃続行。時間の無駄です。
เห็นเราขึ้น60นึกว่าปั้นเสร็จแล้ว
共に奇跡を奏でましょう。
60ปุ๊บมันมีตัวอื่นมาแทนเสร็จอะ
あ、直、
ก็คือ
นี่
心身一如。
ยูซึฮะนั่นเอง
ตอนนั้นเอาไข่แทนเซตไปวะ
ซีซ่ามั้ง
ใช่ปะวะจำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วอะ
ให้มันเถอะ เนี่ยอะแพ้ไฟฟ้าแพ้ข้างล่าง อ๋อยานางิเป็นไฟฟ้านี่หว่า
อ่า ยาดังเป็นไฟฟ้า แต่ damage หลักมาจากใครอยู่ดี <laughs>
มาจากแอสตาอ๋อมียาบิ
มาจากมิยาบิอยู่ดี
ฮิวโก้เหรออ๋อจริงด้วย
ใช่
ไหนบอกไม่ชอบเจอมัน
別ですね。
โอ้โหโอ้โห
一点集中。
อะ
今のはご案。
อือหือ
ハエトーン様のために。
อืม
ボディがお留守なのだわ。
ไปยัง
いざ、勝敗を決めるのだわ。
หืม อ๋อแมคคานิกฮิวโก้ใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
โอ้ย
任せてください。
えはあ、や、連続作戦なのだわ。
เสียเวลาเล่นสู้กับฮิวโก้เนี่ย
新色注意報。ほらほら、リラックスして。
ชอบขามาปิ้วปิ้วปิ้วปุ่ม
อืม
ドレスが汚れると言ってるのです。
ไปยัง
クラクラするよ。攻撃続行。一発決める。
อลิสออกมาเซตนี้จบแล้วมั้ง
ทำไมมัน
いたずら
หืม
อลิสออกมาอีกทีนึงจบแล้วมั้ง
痛みなく終わらせるのだわ。
ใช่
弱点が丸見えですよ。
ไปยัง
ไม่จบเลยนะ
せーのでいくよ。
舐めないでください。
นี่แล้วให้วิเวียนมาส่ง
触らせません。
เอาลมมาจ้วง
อันล่วงมาจมอะไร
ฮะ
よっと。
แล้วข้างล่างเจอใครอ่ะ
ไม่มีอะไร ไม่ได้ดูเหมือนกัน เดี๋ยวเห็นมันแพ้ไฟฟ้า
耐えてみせる。
แต่ว่าแพ้ไฟฟ้า
อืม
อ๋อ
見切った。破竹のごとし。やっ。こう
音楽は命の鼓動。
ไปยัง
一刀無縁。悪直斬。
ตุ๊บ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 
弱点はそこです。
โอ้โหพอยานางิมายืนฟิวเลือดลดวุบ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 
この機を逃さん。
<laughs>
อ่ะห้องสุดท้ายนั่นแหละ เจอตัวเดิมกับเอ๊ะไม่ใช่เจอตัวอะไรวะข้างบน
เออน่าจะตัวในเนื้อเรื่องของไอ้เนี่ย ของเจน
อ๋อไอ้นั่นละไอ้ที่ช็อตตัวเองอะล่ะ
ใช่ จู่ๆอยากลองแบบ น่าจะลองเอาอลิสมาเดี่ยวข้างบนจะเป็นยังไงอะ
นี่ ไหวเหรอ ไม่น่า
ไม่รู้เหมือนกัน
มันอาศัย damage ทีมเยอะอยู่นะข้างบนเนี่ย
อ่ะล่ะ
แค่อเลสมันบีบให้ เกิด damage พิเศษเร็วขึ้นเนี่ย
もいいとこ。
ดูตัวเลขดิ
一点集中。今のは怖い。
อืม
これはどう？
なめないでください。
ボディがお留守なのだわ。
อืม
絶妙を排して連続得点なのだわ。びっくり
นี่ไง
อืม
いざ勝敗を決めるのだわ。いちいち相手してられないのだわ。
ดูเลข damage ดิ ไม่ได้หมายถึงเลขใหญ่อะหมายถึงเลขถี่อะ
อืมเลขที่
私とファエトーン様の邪魔をしないで。
อ่ะอันติเรียงตัวเลยอ่ะ
弱点が丸見えです。
จบสวยๆใช้เล่เปียไปทั้งหมด84อัน กูเล่นเลย
ใช้เปลืองเนาะ สุดท้ายโอ้โหยตัวนี้อะ
มีเว็บเดียวแต่คืออีตัวนี้สองตัว
อืม
容赦はしない。
มันแพ้น้ำแข็งนี่ เพราะวะ
น้ำแข็งใช่ไหมน้ำแข็งน้ำแข็งกับอีเทอร์
แล้วนั่นเข้าไปอะไรอยู่ตรงนั้นของเขาอะ
無意味なあがめ。
音楽は命の鼓動。
สะบัดผมสวย
一等無縁。手は緩めません。勝利を上となし、
ๆยานางิเนี่ยเป็นอีกตัวที่ คนเล่นไม่เป็น
騒乱はこれに尽きる。
โอเคง่ายออก
ตอนนั้นที่ไลฟ์ในเรื่องแล้วมันมีให้ทดลองเล่นยานางิป่ะใช่ป่ะ
ノッポは無駄に受けよ。
ไอ้
ใช่
ไอแมนกำหมัด
เอ๋
พอเล่นไปเรื่อยเปื่อยเละเทะ
เมื่อกี้ไม่ได้หลบเลยอะหลบ
วิ่งเอา
ใช่แต่มันมีแอนติแอตตาอยู่เนี่ย
อืม
破竹の
อืมอีกแล้วเหรอ
ไม่กะ ไม่กะ โอ้
อ๋อ
ไปยัง จบได้ยานางิ คนหนึ่งรูดใหม่คนหนึ่งรูดเสา
อีกคนหนึ่งรูดตาม
เอ๊ะ